กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลายที่เข้ามาติดตามรับชม อยากเปลี่ยนเลขบัญชีหรือว่าพิมพ์ชื่อไม่ถูกต้อง อยากเปลี่ยนเลขบัญชี อยากเปลี่ยนธนาคาร พิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ถูกต้อง พิมพ์ชื่อบ้าน ชื่อเมือง ชื่อจังหวัดไม่ถูกต้อง คลิปนี้มีคำตอบครับท่านผู้ชม ฉะนั้นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วย คลิปนี้มีคำตอบ อยากเปลี่ยนชื่อธนาคาร อยากเปลี่ยนเลขบัญชี อะไรก็แล้วแต่ ไปดูกันเลยครับ ไปรับชมบอร์ดมืออาชีพแล้วก็เข้ายอดเงินที่ได้รับ หลังจากนั้นก็เข้ามาที่ฟันเฟือง ฟันเฟือง แล้วก็ติ๊กตรงชื่อของเรา ชื่อนามสกุลของเรา ติ๊กตามลูกศร หลังจากนั้นก็อัปเดต ติ๊กอัปเดตครับท่านผู้ชม ต่อจากนั้นกดอัปเดต วิธีการรับเงิน เพื่อป้องกันบัญชีของคุณ เราจะงับบัญชีเงินของคุณเป็นเวลาห้าวัน หากคุณอัปเดตวิธีการชำระเงิน อันนี้ไม่ต้องตกใจครับท่านผู้ชม ติ๊กเข้าไปเลย ใส่ประเทศครับท่านผู้ชม อันนี้ใส่ประเทศ ใส่ประเทศของเราให้ถูกต้อง เราอยู่ประเทศไหนก็ใส่ไป อยู่ลาวหรืออยู่ไทยใส่ไปเลย ส่วน Swift Code ครับท่านผู้ชม ไปหาในนี้ครับท่านผู้ชม ไปหาใน Google ก็ได้หาใน YouTube ก็ได้ครับท่านผู้ชม เขียนว่า Swift Code ของสถาบันการเงินแห่งประเทศไทย ติ๊กเข้าไปเลยครับท่านผู้ชม นี่ช่อง YouTube ช่องนี้จะบอกทุกธนาคารทุกธนาคารทุกแห่งมีหมดเลยครับ Swift Code นี่ครับท่านผู้ชมเขาจะบอกทุกธนาคารเลย แล้วก็ใส่จำนวนเงินร้อยดอลลาร์หรือว่ายี่สิบห้าเหรียญยี่สิบห้าดอลหลังจากนั้นก็ใส่เลขบัญชีของเรา หากว่ามันขึ้นหน้านี้แล้วไม่ต้องตกใจนะครับท่านผู้ชม บางทีเอาเราอาจจะผ่านโปรแกรมสมาชิกหรือว่าโบนัสประสิทธิภาพให้เราติ๊กไปตั้งค่าอีกรอบครับท่านผู้ชม ติ๊กไปตามลูกศรเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็ติ๊กชื่อเราไป ติ๊กไปเลยครับท่านผู้ชม ติ๊กตามลูกศรไปเลย นี่ชื่อของเราติ๊กไปเลย มาหน้านี้เราจะใส่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับท่านผู้ชม ช่องบนก็ไม่ใช่ช่องล่างก็ไม่ใช่ เอาไม่ใช่อย่างเดียวท่านผู้ชม อ่านเราไม่ใช่พลเมืองของสหรัฐ มาหน้านี้ก็ใส่ชื่อนามสกุลตัวพิมพ์ใหญ่ให้ถูกต้องใส่ประเทศ อ่า นี่นะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นก็ ติ๊กตามลูกศรท่านผู้ชม ต่อไป นี่ครับ หลังจากใส่ชื่อบ้านอะไรสำเร็จเรียบร้อยก็ติ๊กไป หลังจากเข้ามาหน้านี้แล้วก็ ติ๊กไปตามลูกศรท่านผู้ชม ดูตามลูกศร หลังจากนั้นก็ถัดไป ถัดไปเรื่อยๆ ถัดไปอีก หลังจากถัดมาเสร็จแล้ว เราใส่ชื่อแล้วก็ติ๊ก ลายเซ็น เราจะใส่ลายเซ็น หลังจากนั้นก็เน็กผัดถัดไปครับท่านผู้ชม ดูไปตามลูกศรท่านผู้ชม เน็กถัดไปเรื่อยๆ ซับฟอร์ม submit form เสร็จสมบูรณ์ชื่อของเรา เอาเป็นว่าการตั้งค่าของเราจบสมบูรณ์ครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับ